เฮ้ย เราได้เจอ Bendy ตัวจริงแล้วครับคุณผู้ชม ฉันเป็นเพื่อนเธอ มันจะแตกมือเราวะเนี่ยอุ้ย ฉันไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้น ทำไมมันมองกลับไปล่ะ เออนั่นไงเฮ้ยโอ้เดี๋ยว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 ปีศาจมึงมาแป๊บนึงแป๊บนึงขอวิ่งก่อน วิ่งวิ่งปิดทันไหมโอเค สวัสดีครับผม วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Bendy and the Dark Revival ครั้งที่แล้วเรียกชื่อเกมผิดด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น part ที่สี่ใช่ไหม ครั้งที่แล้วเรามาถึงจุดนี้ อันนี้มีสัญลักษณ์ด้วยเราน่าจะต้องเดินไปนะใช่แล้วเพื่อเกิดปฏิสัมพันธ์กับ cutscene นะครับ โอเค แล้วอย่างไรต่อ Find a way across abyss ก็คือต้องหาทางข้ามไปตรงนี้ให้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวนะ อ่า Find way search animation alley get upper level ต้องขึ้นไปชั้นบนอยู่ดีนะครับ quest หลักของเราแต่ว่าอันนี้มันน่าจะเห็นได้อ่าแต่ว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ้าวทำไมมันหยุดล่ะ <laughs> อันนี้เหมือนมีประตูข้างๆใช่ไหม quest หลักของเรายังต้องขึ้นไปข้างบน แต่ตอนนี้มันก็จะมีเป็น อ่า บอกว่า quest ย่อยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เพราะอย่างนั้นเราก็ เปิดมันเข้าไป พอดีเพิ่งตื่นนะครับ ก็ถ้ายังไงขออภัยด้วยแบบว่า สมองยังไม่ค่อยทำงานนะครับอ่าไปเลยลุยเอ้ยทำไมมันเยอะจังล่ะ สวัสดีครับผม ฮัลโหล พวกนาย พวกนายว่ายังไง เอ้ย หมู เฮ้ยทำไมมันดูฟาดแรงๆวะเมื่อกี้ เดี๋ยว เดี๋ยวกัน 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 ใจเย็นๆเพื่อน โห โอ้ มาถึงก็เอาเลยนะครับ มาเออโอ้แมงโดดเขาใส่ เออมีอีกไหม มีอีกไหม ไม่น่ามีแล้วใช่ไหม นี่คือ Studio Tour จำไม่ค่อยได้เหมือนกันครั้งที่แล้วมันถึงไหนนะ แต่ว่า เหมือนเขาจะพูดเรื่องว่า เกิดเหตุการณ์ใช่ไหมในอดีตแบบว่า ที่นี้กำลังพังแล้วก็เจ้าของต้องการเงินเงี้ย ก็เลยต้องพยายามเปิดมันต่อไปทั้งทั้งที่ความปลอดภัยนั้นเป็นศูนย์ <laughs> ใช่ไหมเฮ้ยทางนี้เหมือนจะไปได้ปะเออ มีทางไปนะครับฮัลโหลมีของวิงวิงด้วย แต่เดี๋ยวขอเก็บของตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ได้สลักมาเพิ่มครั้งที่แล้วเราเสียสลักไปกับ อะไรก็ไม่รู้นะครับที่ไม่ได้ตั้งใจโอ้ตรงนี้มีนี่แต่ก็ แต่ก็ มีคันโยกนะครับแต่ขออ่านโน้ตก่อน เรามาถึงวันสุดท้ายแล้วฉันบอกได้เลยคนเริ่มเก็บของใส่กล่องแล้วอุปกรณ์บางอย่างก็สูญหายฉันได้กลิ่นความตื่นตระหนกในอากาศที่สตูดิโอแต่พวกเราเราเฝ้ามองจากเงามืดเราล็อกประตูและทำการวิจัยต่อไปคุณเกให้สัญญาณกับเราเล็กน้อยทุกอย่างเรียบร้อยดีเมื่อมีเรือลำหนึ่งจมอีกอันก็จะออกจากท่าเราแค่ต้องดูแลให้เครื่องจักรหมึกปลอดภัยจากความวุ่นวายนี้มันคือกุญแจสำคัญสำหรับการค้นพบสิ่งใหม่ๆโทมัสคอนเนอร์ก็คือเหมือนกับว่ามีอ่า พอเกิดเรื่องปุ๊บ ก็จะมีพวกทีมนี่ป่ะทีมวิจัยป่ะ ที่แบบว่ากำลังดื้อดึงนะครับไม่ยอมอ่า ไม่ยอมจะออกไปก็ทำการวิจัยกับเครื่องจักรหมึกต่อ ซึ่งเป็นเครื่องที่เราได้เห็นกันในภาคหนึ่ง แต่ตอนนี้ทำไมมีเสียงกระซิบแถวนี้วะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็คืออ่า ลืมเลยจะพูดอะไร <laughs> คืออะไร Main Stadium โอเคเป็นทางลงไปใช่ไหมแต่ว่า <laughs> เขาบอกให้เราขึ้นไม่ใช่เหรออุ๊ย เดี๋ยวดิ นั่น Bendy นี่ เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ยเราได้เจอ Bendy ตัวจริงแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนใจเย็นไอ้หนู สวัสดีครับผม คุยเฮ้ยคุยได้
Bendy?
Bendy งั้นเหรอ
You're real?
นายมีจริงเหรอ
Oh, this is amazing.
นี่มันสุดยอดมากเลย
It's okay.
ไม่เป็นไร นะ
I won't hurt you.
ฉันจะไม่ทำร้ายเธอ
I promise.
สัญญา
It's okay.
ไม่เป็นไร
See? I'm your friend.
นี่จับมือด้วยฉันเป็นเพื่อนเธอ
I won't hurt you.
มันจะแตกมือเราวะเนี่ยอุ้ย
Oh,
เอา
oh I'm sorry.
ฉันขอโทษ
I, I didn't know that would happen.
ฉันไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้น
I promise.
เดี๋ยวนะ
I'm so, so sorry.
ฉันขอโทษจริงๆอ้าว
Damn it, Audrey. What's happening to you?
ไม่ น่าเลยออดี้ เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ยอืม แล้วน้อง Bendy ก็วิ่งจูดไปแล้ว <laughs> โอ้ยน่าสงสาร เราก็ไม่ค่อยระวังตัวเลยนะครับ เราวิ่งหายไปไหนแล้วล่ะอุตส่าห์ได้เจอนะ ฮัลโหล เกมนี้มันคิดจะให้ไฟฉายเราไหมถามจริง คือแบบ <laughs> บทจะมืดก็มืดแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยมืดใช่ไหม น็อกน็อกเอ้ยโดนน็อก ห้าม เคาะ
Who's out there?
ใครอยู่ข้าง นอกนั้นเออ
Is that you, Phil?
เอา
I told you I'm not opening the door until you bring me my pictures.
ฉันบอก นายแล้วว่าฉันจะไม่เปิดประตูเด็ดขาดจนกว่านายจะเอารูป
I drew them.
มา
Want them back.
รูปที่ฉันวาดเอากลับคืนมาเลย อ่า search information Harry for picture เราต้องไปตามหารูปให้มันนะครับ ซึ่งมันคือตัวเดียวกับที่พยายามจะแดกเราเมื่อก่อนหน้านี้ แต่อยู่ๆเราก็ต้องมาทำงานให้มันเฉยเลย อืม ทำไม <laughs> ทำไมอะไรมันแบบว่ามาพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมมันไหนๆจะเจอ Bendy แล้วก็มาไอ้นี่อีก ระวังไว้ เอ้ย ระวังจงปิดตลอดเวลา อืม แต่พอมีไอ้อ่า มีอาวุธแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะ ไม่มีอะไรแล้ว หาของกัน มันคือเครื่องอะไรนะ ตรงนี้ไม่ใช่ที่แอบ โอเค เฮ้ย รู้สึก อี พี นี้มันไม่ค่อยกระตุกไหม อย่าพูด อย่าพูด <laughs> เป็นทางลงไปในท่อเราวิ่งไม่ได้ใช่ไหม วิ่งไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันออกไม่ได้ อู้ เจอโน้ต ตาเขาเห็นหมดทุกอย่าง กรงเล็บเขาสามารถฉีกได้ทุกอย่าง เขาชอบหลอกล่อให้คนเข้าไปในด้านมืดด้วยการกระซิบ เป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดถึง คอยฟังเสียงหัวใจเต้นไว้ ความตายใกล้เข้ามา ปีศาจหมึกเป็นทั้งปีศาจและผู้ปกครอง พลังของเขา มันมากเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ ความตายมันเร็ว ความตายมันใกล้ การปกครองของเขามันกว้างใหญ่กว่าความกลัวของคุณ อืม เอาเป็นว่า <laughs> สมองยังไม่ค่อยทำงานนะครับ อาจจะงงๆนิดนึง อืม แต่ว่าไอ้เมื่อกี้โน้ตมันเหมือนมัน มันแอบไว้ ทีเนี้ยผมไม่รู้แล้วว่าก่อนหน้านี้เราพลาดอันไหนไปบ้างนะครับตรงนี้มันล็อกนี่เรา Bendy มันไปยังไง ทำไมมันเหี้ยปีศาจมึงบ่อน้ำความมืดตื่นขึ้นแล้ว ไอ้ยา เดี๋ยวก่อนเด้อ ใจเย็นๆเด้อ ตรงนี้ไม่มีที่แอบเด้อ อันนั้นมันเงาอะไรวะ มันคุยกับฉัน มันจะกระซิบความลับของแกให้ฉันฟัง งั้นหรือ แล้วเราติดอะไรล่ะ ทำไมเดินไปไม่ได้ อ๋อ ต้องก้ม เฮ้ย เราเมื่อกี้เงาอะไรอ่ะ ทำไมเรายังเดินเข้าหาเงาปริศนานั้นล่ะ โอ้ย ลงท่ออีกแล้วครับคุณผู้ชม แล้วตอนนี้ปีศาจหมึกมันปรากฏตัว ถึงจะปรากฏแค่เสียงก็เถอะ แกคือใคร บอกชื่อแกกับฉันมาซะ แล้วฉันจะแดกแก เรื่องอะไรจะบอกล่ะถ้างั้นใช่ไหม เอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ อืมทำไมทางมันแคบๆจังครับ เออไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอ อะไรอ่ะ เป็ด แล้วทำไมมัน ทำไมมันดูมีประเด็นนะ Memory are stored in pause menu มีความทรงจำ โอ้โห ทำไม quest อะไรมันเยอะจังเนี่ย อะไรเนี่ย Find Suffering Camp Ham Sandwich อะไรวะ อือหือ มีของให้หาเยอะเลยครับคุณผู้ชม อ๋อ มันเป็น คือรูปเหรอ มันเป็นชื่อของรูปภาพปะ แต่ว่ามีหลายรูปเลยที่ว่าเราต้องหาให้มัน ทีนี้เมื่อกี้อะไรนะ Memory บอก นี่เหรอ เป็ดย่าง อืม ไว้ค่อยอ่าน <laughs> ไว้ค่อยอ่านแล้วกันวันนี้สมองไม่พร้อมจะประมวลผลอะไรแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ เฮ้ย เอิ่ม ก็ว่าอยู่มันต้องเปิดได้สิ เฮ้ย ทำไมมันมองกลับไปล่ะ เออ นั่นไง เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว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 ปีศาจหมึกมาอันนึงอันนึงขอวิ่งก่อน วิ่งวิ่งปิดทันไหมโอ้อืมเฮ้ยมือ เสียง เฮ้ย มันเคาะว่ะ ต้องวิ่งไหม เฮ้ย มันอ้อมบอก เออ โอ้โห ปีศาจหมึกอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆ ใกล้ๆ พลังของเขาไร้ขีดจำกัด เขาคือความชั่วร้ายอันสมบูรณ์แบบสมสมบูรณ์แบบ <laughs> ต้องคอยระวังเขาไว้เสมอ ซ่อนเมื่อเจอ ถ้าอยู่ที่กว้างนานๆ อาจจะโดนกินได้ โอเค ก็เหมือนภาคที่แล้วสินะว่าไอ้ตัวนี้เราไม่ควร จะไปยุ่งกับมันมากมายนะครับ อ้าว ได้รูปแล้วเหรอ เมื่อกี้ได้รูปอะไรไปอ่ะ ในนี้ยังมีบอกไหม ไม่มี ไม่มีด้วยนะครับ เออ มันหายไปแล้วอันหนึ่งใช่ไหมตรงเนี้ย เมื่อกี้เหมือนจะมีเยอะกว่านี้ เพราะงั้นแปลว่าเราไม่ต้องคอยจำสินะ เดี๋ยวขอนับดีกว่าจะได้รู้ เหลืออีก เอ่อ ห้ารูปปะสี่รูปแล้วอันนี้คืออะไรไม่แน่ใจนะครับ อ๋อต้องไปวาง อืม คือเราเก็บมาแล้ว อันนี้ชื่อรูปผมจำได้อยู่ คือเราเก็บมาแล้ว แล้วเราต้องไปวางด้วยนะครับ น่าจะเป็น อ่า ตรงเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงแท่นตรงหน้าห้องเอเอเอตัวเมื่อกี้ครับ ตัวที่มันถามหารูป แต่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอย่าเพิ่งมานะ ยังไม่รู้ว่าจะแอบตรงไหนนะ แป๊บนึงนะโอเคตรงนี้แอบได้ <laughs> ต้องหาที่แอบ เออ รู้แล้ว ฉันคือปีศาจหมึก โลกนี้เป็นของฉัน ไม่ใช่โลกดิเขาเรียกว่าอะไร แกเกิดมาจากที่นี่ แกเป็นของของที่นี่ เออ เรื่องของเองเถอะ ปีปีดตรงนี้ไปไม่ได้นะ เวลามันมาจนมันจะมีสัญญาณเหมือนภาคที่แล้วปะอืม แต่ที่แคบๆมันจะโผล่มาไหมอะ ไม่ได้ <laughs> อย่าวางใจนะ มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ เอ้ยมีเทปนะครับข้างใน โอ้ตรงนี้แอบได้ด้วย แล้วทำไมมันมีที่แอบตรงนี้ล่ะ แต่ว่าตรงนี้มันก็เข้ามาได้ใช่ไหม เสียงอะ เสียงดนตรีเหมือนเวลามันโผล่มาเลยครับคุณผู้ชม เอ้ย อืมมืดตึ๊บมันจะ <laughs> กลัวตกใจ เอ้ย มาเลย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 อู้มีของให้เก็บ มีโทเค็นนุ้ย ได้ยินเสียงตุบๆนะครับ เสียงเหมือนเวลามันโผล่มาในภาคที่แล้วเลย ตรงนี้ทางตันไหมเอ่ย อ่าควรไปสำรวจตรงไหนก่อนดีครับ ขอเข้าไปแวบๆดูก่อนนะกัน เออเนี่ยตัน <laughs> ฝั่งเนี้ยตันฝั่งนั้นคือทางไปนะครับ ภาคที่แล้วตอนเข้าท่อมันก็ลุ้นๆอย่างนี้เหมือนกันนะเพราะว่าเราหนีไม่ได้ไง เกิดอะไรขึ้นคือแบบว่า เสียงมันอยู่ใกล้อะ เรามองเห็นข้างล่างด้วยนะครับ เออเหมือน มีทางลงได้สองทางนะแต่ว่า ไม่รู้มัน มันห้องเดียวกันหรือเปล่านะ แต่น่าจะใช่แค่ต้องเดินอ้อม แต่ว่าฝั่งนั้นมีรูปเพราะงั้น ผมลงฝั่งนั้นก่อนเพื่อเอารูปนะครับ มีที่แอบตรงนี้อันหนึ่ง <laughs> เราต้องคอยมองไว้นะ เออนายจะลุกมาไหมอ่ะ หรือว่า banish ได้ <laughs> ทุบก่อนเพื่อความสบายใจอันนี้รูปชื่ออะไรเอ่ย ไม่บอกแค่บอกว่าเก็บรูปนะครับ เออมีทางไปตรงนี้ ดนตรีอย่าบิ้วใจเย็น <laughs> ดนตรีอย่าเพิ่งบิ้ว เอ้ามันไปไม่ได้นี่หว่ามันต้องน่าจะต้องอ้อมยาวๆ แต่ว่ามันก็มีทางแยกอีกแล้ว เออเฮ้ยตู้แอบมันเบลอ ยังไม่อยากใช้อ่ะ เสียงมันยังไงวะเนี่ย มันดูแบบว่ามีประเด็นตลอดเวลา ตรงนั้นมีอีกรูปหนึ่งนะครับตรงนี้ก็มีที่แอบด้วย แล้วก็มีรูปตรงนี้ โอ้โหเขาวงกตปะเนี่ยเฮ้ย Pink Demon is coming Pink Demon is coming ที่แอบอยู่ไหนที่แอบอยู่ไหน นี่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  อื้อหือภาคนี้คือแบบว่า ชัดแจ้งนะครับ <laughs> เวลามันมา ทำไมเสียงมันอะไรอีกล่ะ คืออะไรอะ เสียงเมื่อกี้คืออะไรวะ ดนตรีก็อย่าบิ้วมั่วซั่วได้ปะ ออกไม่ได้ อ๋อต้องเดินย้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ เออไปโผล่ทางข้างบนป่ะจะได้ลงอีกฝั่ง ห้องเมื่อกี้เราน่าจะเคลียร์แล้วเนาะ เนี่ยอุ้ย อะไรวะ เสียงอะไรวะ กูไม่อยู่แล้ว อือหือแม่งบิวแบบ ทั่วทิศกันเลยนะครับ อันนี้เรามาออกที่เดิม แต่เราควรจะลงอีกฝั่งว่าฝั่งนั้นเราเคลียร์ไปแล้ว <laughs> หวังว่านะ หวังว่าจะแบบไม่ลืมอะไรเราต้องกลับไปนะเพราะเมื่อกี้ตอน มันโผล่มาคือแบบว่า อ่า ตรงนี้มีที่แอบนะครับ อืม เราได้กี่รูปแล้วล่ะ ได้สามรูปแล้วครับ เหลืออีกสองอ่า อันนี้อีกหนึ่งรูปนะครับ ซึ่งที่แอบนานง่ายมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว แต่ไม่เห็นตัวมันนี่ว่า เอาละ คือแบบว่า ทุกครั้งที่หยิบมันจะโผล่มาใช่ไหม อืม ตอนนี้ขาดอีกหนึ่งรูปนะครับ เก็บไปก่อน อะไรเก็บได้ก็เก็บนะตอนนี้ อุ้ย โทเค็น โทเค็น เฮ้ยเฮ้ย ดนตรีใจเย็น ดนตรีมันแบบว่า อืม เข้าไม่ได้ด้วย เมื่อกี้มันมีเหมือนเป็นท่อ เราอาจจะต้องมุดท่อไป นั้นรูปสุดท้ายนะครับ รูปสุดท้ายอยู่ในห้องนี้ แต่เราจะเข้ายังไงล่ะ น่าจะมีทางเข้าจากข้างบน เพราะเมื่อกี้ผมเห็นท่อนะครับ เพราะงั้นเรา ชิบ อืม เสียง <laughs> เสียงมันช่าง โฟร์ ดี เหลือเกิน เมื่อกี้เราออกมาจากตรงนี้ปะ อืม เอาละ หลงทางแล้วทีนี้ อืม ไม่นะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้ตอนที่เราเข้าห้องมาทีแรก แล้วเราจะเข้าห้องนั้นยังไงอ่ะ มีอะไรซ่อนไว้ไหม ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ไม่มีสมาธิเลย เออ ตรงนี้มันคือห้องแรกที่เรามานะครับ เพราะงั้น อ๋อ นี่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  นี่ที่ผมเห็นคือทางนี้ อืม ทำไมมันดู มันดูย้อนไปคนละทางกันที่เราต้องไปเลยล่ะ ตรงนั้นมันมืดนะ บอกงั้นเราจะไม่ไป อะไรอ่ะ Card Exchange อือฮึ ที่แอบนะครับ แต่ขอค้นของในนี้ก่อน ไม่มี ไม่มีอะไรให้เก็บ อ่า คันโยก คันโยกนะครับ อืม ได้เพิ่มเลือด อ๋อ นี่มันทางกลับมา แต่ว่าเรายังได้รูปไม่ครบเลยอ่ะ ควรวางไว้ก่อนไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออ มันมีห้ารูป เราเพิ่ง เราขาดรูปสุดท้ายครับ เพราะงั้น เดี๋ยวเราค่อยกลับมาวางทีเดียว แต่ตอนนี้ เราต้องไปทางนี้ก็ได้วะ ใช่ไหม เออ เหมือนจะไปได้ นะครับ มีแซนด์วิชอยู่ตรงนี้ อันนี้มันมืดหรือว่ามันยังไงหอทางตัน อืม จิตใจ <laughs> จิตใจตอนนี้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่นะ เออ โอเค ห้องนี้บ่ ใช่ไหม ค้นหา ก็ไม่มีอะไร เอาละ เดี๋ยวนะ นี่ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรูปอยู่ไหนอะ ประเด็นคือตอนนี้ผมไม่รู้ <laughs> คือผมไม่รู้ว่ามันอ่าอยู่ส่วนไหนของห้องนะครับ แต่ อืม เสียงอย่าบิวได้ไหม ทางนี้มันไปไหนอ่ะ จำห้องไม่ได้ เออ มันต้องกลับมาได้ถูกไหม เดี๋ยวลองลงทางนี้ก่อนละกันนะครับ น่าจะไม่ใช่ด้วย เออ ไม่ใช่ อันนี้เป็นห้องที่เราได้รูป ก่อนหน้านี้ รูปสุดท้ายเขาไง แล้วทำไมเสียงมันแบบ โอ้ my god เดินอ้อมกันยาวเลยครับคุณผู้ชม อุ๊ย แบตเตอรี่นะ จริงๆแล้วผมไม่ได้หลงทางหรอก แค่ย้อนมาเก็บแบตเท่านั้นแหละ
Five minutes later.
ไปทางไหนวะ เนี่ยตรงข้างบนเนี่ยมันมี มันมีทางนั้นอยู่ เพราะเราเข้าไปตรงนี้ไม่ได้ล็อกมันอยู่ฝั่งนู้น ถ้าเข้าไปได้แล้วเราน่าจะออกมาได้ เพราะงั้นผมต้อง ตามหาท่อที่ยังไม่ได้เปิดใช่ไหม ท่อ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  ท่อไหนที่เรายังไม่ได้ไปบ้างนะ
One hour later.
อันนี้ปะ อันนี้เหมือนจะตันป่ะ เหมือนเราเข้าไปนิดนึงแล้วมันตันนะ นี่ไง เออ เก็บโทเค็นไป ตรงนี้เป็นทางที่ตันแล้วมันก็มีอีกท่อที่เชื่อมถึงนี่ด้วย แต่ว่า มันบ่ใช่
Six hours later.
หรือว่าเราควรจะลองแบบว่าเอารูปไปวางก่อนเผื่อมันจะมี เผื่อมันจะมีความคืบหน้าให้เราไปต่อได้ วางรูป วางรูป เดี๋ยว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 หาที่แอบก่อนแป๊บนึง ตรงไหนแอบได้บ้าง ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ <laughs> มีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดี โอเค วางแล้ว ขาดอีกรูปนึง และไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย
A few moments later.
อี พี นี้ก็จะวนๆกันหน่อยนะครับ เอ๊ะหรือห้องนี้มีทางไปนะ ถ้ามีต้องเจอแล้วดิ อันนี้เป็นทางที่ เราออกมาจากอีกฝั่ง โอ้ my god ใครก็ได้บอกทางผมดิ ในยามวิกฤตแบบนี้ ไร มันไม่ใช่นะ เอ๊ะ อ๋อทางนี้เหมือนจะใช่แต่มันไม่ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอ ห้องแรกไม่ใช่ชัวร์ๆแต่อันเนี้ย ฮะ
Eventually.
เฮ้ย ตรงนี้ผมยังไม่เคยเข้ามาหรอ อะไรวะ ตรงนี้แอบได้ <laughs> โอเค ในที่สุดก็หลุดพ้นจากบ่วงโซ่ โอ้ my god กว่าจะถึง ตรงนี้แอบได้นะครับ ใช่ไหม อ่า มาแอบ ผ่านซะดิ โอเค ไปแล้วไปแล้ว ในที่สุดก็ผ่านนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เราทางออกอยู่ไหนนะเนี่ย วิ่งกันมั่วไปหมดตรงนี้ตรงนี้ เออ ทีเนี้ยพอเอารูปไปใส่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ซ่อนได้ไหม ฉันจะหาแก แกซ่อนไม่ได้ตลอด เดี๋ยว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 โอเค เรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นเว้ย อะไรวะ คือที่ตกใจไม่คิดว่ามันจะมาทำร้ายเราไง ปิดได้ไหม ปิดไม่ได้ด้วย มีโน้ตข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนขอเช็ค อ๋อ เป็นประตูอัตโนมัติ โอเค เดี๋ยวขออ่านโน้ตก่อนละกันนะครับ ไม่มีใครอยากเห็นรูปภาพของฉัน ฉันทำงานหนักมากและนานมาก มันคือรูปภาพต้นแบบที่ original ฉันต้องบังคับให้คนมองไปที่มัน ดูซิว่าฉันเก่งแค่ไหน แต่เดี๋ยวก่อน แล้วถ้าคนเห็นผลงานฉันแล้วเอาไอเดียไปใช้ล่ะ ไม่นะ พวกเขาทำงานไม่ได้ มันคือไอเดียของฉัน ของฉัน ห้ามขโมย ห้ามขโมย อืม สรุปมันก็เป็นไบ <laughs> มันเป็นไบโพล่านะครับ สรุปอยากให้คนเห็นหรือเปล่า โอเค โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ จากการที่เดินงงงวยกันมานานก็ขอ ลากันแค่นี้ก่อน เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกดแลกด กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Money line, I'ma run it every time.
Give me mine. Going up, need no decline. Money line, I'ma run it every time. Give me mine. Going up, need no decline. Yeah, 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 yeah. Why check cash oh yeah, I need mine.